สวัสดีค่ะ แนนจาก NEX INNOTECH นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมสนามกอล์ฟนะคะ ที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะในย่านเหม่งจ๋ายค่ะ กับสนาม All Star Sport Complex นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาสัมภาษณ์กับเจ้าของของสนามกันนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในลูกค้าของบริษัท NEX INNOTECH ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณธรรมนูญ ตระกูลยุทธชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟ All Star Sport Complex ของเรานั่นเองนะคะแนนก็จะขออนุญาตนะคะ มาสัมภาษณ์นะคะ เริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะคะ ในเรื่องของหลอดไฟของ NEX LED นั่นเองนะคะ คุณนูน ก็เบื้องต้นนะคะแนนอยากสอบถามว่าก่อนที่จะมาเปลี่ยนหลอดใช้ LED อะค่ะคุณนูนใช้หลอดอะไรมาก่อนคะก่อนหน้านี้
LED นี่มันเกิดมาสมัยหลังนี่
ค่ะ
เราก็มีการพัฒนาจากที่เคยใช้ธรรมดา
ค่ะ
กินไฟเยอะอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ตอนนี้มีการพัฒนาขึ้นเกี่ยวกับไฟ LED
มากขึ้นใช่ไหมคะ
มากขึ้นเราก็ได้รับการเสนอจากคุณชัยชาญอริยะพิญโยภาสบริษัท Next เพื่อจะมาลองทดลองใช้ดู
ยินดีมากๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราลองดูแล้วประหยัดไฟใช้ได้นาน เสียดายที่สนามไดกอล์ฟนี่มีเวลาไม่กี่ปีที่เราจะต้องปิดแต่ว่าเราใช้มาตั้ง 5-6 ปีแล้วคือ
อ๋อ เป็นระยะเวลา 5-6 ปีแล้วใช่ไหมคะ
5-6 ปีแล้วเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยหลอดไฟก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
ตามเลนต่างๆช่องต่างๆเคยใช้ช่องละ4ดวง
ค่ะ
คล้ายกับนีออนตอนนี้ใช้เหลือดวงเดียวทุกช่อง
ลดจำนวนลดลงใช่ไหมคะ
ลดลง
เมื่อใช้หลอด NEX
จาก 80ร้อยกว่าดวงเหลืออยู่ประมาณสัก40กว่าดวง
ว้าว เยอะมากเลยนะคะ
เยอะเยอะเยอะมากประหยัดไปเยอะเลยทีนี้ไออายุการใช้งานมันนานมาก
ค่ะ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี้น่าจะมากกว่า
ใช้นาน
50% เลยใช่ไหมคะคุณนูน
โอ้มากกว่ามากกว่า
ยินดีเลยค่ะ
มากกว่า เพราะว่าเราไม่ได้เชียร์นะแต่ว่าบอกให้ฟังว่าไอ้ LED เนี่ยไฟพวกนี้มันทนแล้วก็แบบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน
ค่ะ อืม
ระยะการใช้นานมาก
ค่ะ
นะ
แล้วจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าทุกคนจะทราบดีอะค่ะว่าหลอดไฟตามท้องตลาดถ้าเป็น LED เนี่ยจะมีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลย ทำไมคุณนูนถึงเลือกใช้บริษัท NEX เหรอคะ
คือเขาให้เราทดลองใช้ก่อน
ค่ะ
ทีนี้เราลองใช้เสร็จแล้วมันดีนี่ทำไมเราต้องไปเลือกที่อื่น
<laughs> มีการซื้อใจลูกค้าก่อนนะคะ
ใช่ไหมเราจะไปซื้อที่อื่นทำไมในเมื่อของมีของดีแล้วเราก็ต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ ในเมื่อลูกค้า happy นะคะ เราก็ happy แล้วแนนอยากสอบถามว่าอารมณ์ของลูกค้าค่ะคุณนูนในการตีกอล์ฟแนนเคยไปสนามกอล์ฟในช่วงตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะคุณนูนการตีกอล์ฟถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยแนนเข้าใจว่าลูกบางสนามอะค่ะมันจะหายไปใช่ไหมคะ
จะมองไม่เห็นเลย
จะมองไม่เห็นลูกเลยถ้าเราตีไปในที่ไกลๆใช่ไหมคะแต่เมื่อใช้หลอด LED นี้ยังเจอปัญหาอยู่ไหมคะ
ไม่มีฮะเพราะว่าสว่างขึ้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองเขาปรับระยะได้
ค่ะ
ระยะคือกว้างแคบ
อืม ค่ะ
หรือยกสูงต่ำนี่มีทุกหมด
เราสามารถ
หยุด
adjust ได้มุมได้ใช่ไหมคะในส่วนนี้
ตอนนี้เราก็ก่อนที่เราใช้เราก็มา adjust ดูว่าลูกมันตกระยะเท่าไหร่
อืม ค่ะ
หน้ากว้างจะต้องเท่าไหร่อะไรเราปรับ
อืม
ให้เข้ากับ ของจริงในสนามกอล์ฟทีนี้เราออกมาแล้วสนามได้นี่ทุกอย่าง
ค่ะ
perfect
เพราะว่าถ้าสมมติว่าแสงดีไฟดีอารมณ์ลูกค้าก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้น ไม่แสบตาไม่แยงตาไม่อะไรมันนวลพูดถึงมันธรรมชาติดี
ค่ะ ไม่น่าล่ะตอนนี้ลูกค้าจากด้านหลังก็คือลูกค้าเพียบเลยนะคะ
เยอะเยอะเยอะมาก
นี่ขนาดเรามาถ่ายทำกันในวันธรรมดานะคะช่วงกลางวันแต่ว่าลูกค้าก็แน่นทั้งชั้น1และชั้น2เลย
กลางวัน ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ยังไงวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณนูนมากๆเลยที่ให้เราใช้สถานที่ในการถ่ายทำนะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ยังไงเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูภาพบรรยากาศในช่วงของกลางคืนของสนามกอล์ฟ All Star กันด้วยนะคะ
ยินดีครับยินดีมากครับยินดีครับ
ขอบคุณคุณนูนมากๆค่ะ
ยินดีครับ